สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยนะครับก็จากที่ได้พูดพรีวิวรายละเอียดของ Scrambler Next Gen ครับ Next Gen Scrambler ของทาง Ducati ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมได้มา test ทดสอบมันครับที่บาเลนเซีย เราจะขอมาพูดถึง feeling ของรถคันนี้กันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มด้วยท่านั่งกันก่อนเลย สำหรับตัว Scrambler ใหม่ครับ ต้องบอกว่าเขาได้รับการออกแบบใหม่ทั้งคันครับ เปลี่ยนไปถึงราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเรียกว่าเป็น all new นะครับ จุดแรกเลยที่ผมชื่นชอบและชื่นชมก็คือเรื่องของตัวเบาะของเขาครับ ทั้งในเรื่องของ seat height ที่มันไม่สูงมากจนเกินไปนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิล แล้วก็ตัวผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ ก็จะพบว่ายังเหยียบได้เต็มเท้าสบายๆนะครับ แล้วก็มีระยะหย่อนเข่าอยู่พอประมาณ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเราต้องขอบคุณทาง Ducati ที่ออกแบบเบาะครับให้มันแบนนะครับ ให้มันแฟลตให้มันราบ แล้วก็บริเวณด้านข้างเนี่ยมันบีบเข้ามาคอด จึงทำให้คนที่ตัวสรีระไม่สูงมากเนี่ยสามารถนั่งลงได้เต็มฝ่าเท้าครับ อันนี้คือจุดดีจุดแรกของเขาเลยนะครับ และนอกจากนั้นทาง Ducati ได้มีออปชันเพิ่มครับ ก็คือที่เป็น low seat spec กับ high seat spec นะครับ เจ็ดเก้าห้า คือเป็น standard seat ครับ จะมีในส่วนของ high seat ที่จะเป็น แปดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ เจ็ดแปดศูนย์ สำหรับที่เป็น spec low seat ครับ ดังนั้นเนี่ยรถคันนี้ออกแบบมาเอื้อกับสรีระของทุกไซส์เลยก็ว่าได้ครับ อันนี้เป็นจุดที่น่าชื่นชม แล้วก็จุดต่อมาครับเรื่องของตัว handlebar ของเขา handlebar ของเขาครับ คือมันออกเป็นทรงกลางๆนะ คือไม่เตี้ยมากครับ แล้วก็ยกไม่สูงจนเกินไป เรียกว่าเป็นทรงกลาง และมี องศาที่งุ้มเข้าหาลำตัวอยู่พอประมาณครับผม แต่สำหรับสรีระผมเองผมรู้สึกว่าเรื่องของระยะความยาวของตัวแฮนด์บาร์เขาอะครับดูจะยาวไปสักนิดหนึ่งนะครับจุดนี้ซึ่งผมก็เข้าใจได้ด้วยความที่มันเป็น Scrambler เนี่ยทำให้ต้องออกแบบเป็นประมาณนี้ครับเผื่อเวลาที่เราไปขี่ control ทางสาย Enduro อะไรพวกนี้ครับจะทำให้การควบคุมรถเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นครับแต่ถ้าเป็นผมเองเนี่ยที่เป็นสาย on road ขี่แบบในเมืองอะไรพวกนี้เป็นหลักครับเราอยากได้แฮนด์ที่มันแคบกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับจุดนี้แล้วก็ต่อมาเรื่องของตำแหน่งพักเท้าอะไรต่างๆเนี่ยครับผมรู้สึกว่ามันก็กำลังพอดีแล้วแหละ แต่ จุดที่ผมรู้สึกว่าพอเราขี่เดินทางไกลๆอย่างวันนี้ครับขี่ราวๆแบบสามชั่วโมงกว่าผมรู้สึกว่า มันก็แอบมีเมื่อยขาสักนิดหนึ่งนะฮะเราจะต้องแบบเหยียดขาไปเพื่อผ่อนคลายช่วงเท้าบ้างเพราะว่า มันวางแบบ mid control ครับแล้วก็ออกแบบจะเรียกว่าไงดีเยื้องไปทางด้านหลังสักนิดหนึ่งนะครับให้เป็น look แบบสไตล์พวกรถแบบ Naked Sport ประมาณนั้นครับอ่ะจุดนี้ผมเลยมองว่าถ้าขี่ยาวๆอย่างวันนี้ขี่หนึ่งร้อยห้าสิบโลแต่ว่าเราไม่ได้ขี่ความเร็วสูงกันมากแล้วก็ทางแบบโค้งเขาอะไรพวกนี้ด้วยครับผมรู้สึกว่า ขี่ยาวๆอาจจะมีเมื่อยเท้าสักนิดหนึ่งนะครับก็นอกจากนั้นเลยเรื่องน้ำหนักตัวอันนี้เป็นจุดที่น่าประทับใจมากๆเพราะว่าทาง Ducati สามารถไล่เบามันลดลงไปสี่กิโลกรัมครับ Dry weight ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ wet weight อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบนิดๆเท่านั้นครับกับเครื่องยนต์แปดร้อยสามซีซีผมถือว่า น้ำหนักตัวเนี่ยมันโอเคเลยไม่ได้ดูมากจนเกินไปทำให้การ control พลิกรถอันนี้คือน่าชื่นชมมากๆครับผมขี่มันได้สนุกมากๆถ้าเทียบกับตัวโมเดลเดิมก่อนหน้านี้นะครับ ครับผมหลังจากพูดในเรื่องของตัวท่านั่งไปแล้วเรามาพูดถึง feeling การขับขี่เรื่อง performance ภาพรวมของเครื่องยนต์อะไรไล่ไปเลยแล้วกันนะครับเครื่องยนต์ลูกนี้เขาอิงพื้นฐานมาจาก Scrambler โฉมเดิมครับผมเป็น L Twin หม้อลมแปดร้อยสามซีซีแรงม้าประมาณเจ็ดสิบสามตัวครับแรงบิด หกสิบสองจุดห้า นิวตันเมตรก็ไม่ได้แรงมากจนเกินไปนะแต่การที่เขาใช้คันเร่งแบบ Ride by Wire เข้ามาฮะทำให้เราสามารถ control ภาพรวมครับทำได้สำหรับผมนะคือมันอาจจะลดความดิบลงแต่มันก็ control ได้ smooth ขึ้นต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าครับเพราะสามารถปรับ riding mode ได้สองรูปแบบด้วยกันนะครับทั้งในส่วนของ road ธรรมดาแล้วก็ที่เป็น sport ซึ่งจริงๆอ่ะมันสามารถ config เข้าไปแยกได้อีกนะครับว่า road กับ sport เนี่ยเราจะเอา engine mapping แบบไหนรวมไปถึงตัวที่เป็น traction control ที่ปรับได้ถึงสี่ระดับแล้วก็มี off นะครับก็คือปิด traction ได้แบบหากต้องการไปขี่ enduro แล้วทำสไลด์อะไรพวกนี้ครับคืออันนี้เรื่องของเทคโนโลยีก็ต้องเป็นจุดที่น่าชื่นชมของทาง Ducati เขาเลยสำหรับกำลังเครื่องยนต์ลูกนี้เป็นยังไงบ้างผมก็ต้องบอกว่า แรงม้าประมาณนี้กับการขี่ทั่วไปและสไตล์ character รถแบบนี้ผมว่าเพียงพอแล้วครับ torque นี่จังหวะช่วงแรกเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า ผมก็ติดแบบเปิดคันเร่งไม่เนียนมากนะครับแล้วอากาศที่บาเลนเซียเนี่ยมันค่อนข้างเย็นพอสมควรแม้พื้นถนนพื้น track อะครับมันจะเรียบดีแต่อุณหภูมิยางอะไรพวกนี้ครับมันอาจจะทำให้ grip การยึดเกาะไม่ดีมากผมเปิดคันเร่งเยอะไปหน่อยครับในจังหวะแบบพวกออกโค้งจากพวกวงเวียนอะไรพวกนี้เรารู้สึกว่ามันก็มีสลิปอยู่นิดนึงนะครับและตอนนั้นผมใช้ Sport Mode ฮะ Sport Mode เนี่ยเขาจะใช้ traction ที่ระดับ สอง มันก็จะเข้ามาตัดช่วยแล้ว ยังไงก็ตามผมมองว่า torque ระดับสไตล์เครื่องยนต์ L-Twin ลูกนี้ครับที่เป็นหม้อลม ผมว่ามันก็ยังให้ character ที่ดิบอยู่เหมือนกันนะในการขี่ต้องบอกว่า Sport Mode เนี่ยครับม้าออกมาเต็มก็ถือว่าขี่ได้สนุกสนานอยู่เช่นเดิม หลายคนอาจจะกลัวในเรื่องของความร้อน ซึ่งผมก็เห็นด้วยครับ ถ้าเกิดขี่ในบ้านเราเนี่ยมันอาจจะร้อนแต่ว่าวันนี้ขี่ที่บาเลนเซียอากาศแบบโหต้องบอกว่าเย็นสบายมากๆ จนผมนี่แทบจะเอามือเนี่ยครับอยากจะต้องการไอร้อนจากบริเวณข้างเครื่องยนต์เลยนะครับ คือต้องบอกว่า ถ้าขี่ในเมืองไทยก็อาจจะร้อนอันนี้เป็นไปได้ครับผมแต่ขี่วันนี้ผมไม่ได้สัมผัสถึงไอร้อนเลย อันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องบอกว่าแม้เครื่องยนต์เขาจะดูเก่าครับ แต่ว่า performance โดยภาพรวมสำหรับผมยังทำได้ดีอยู่เช่นเดิมครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ลูกนี้ และนอกจากนั้นเรื่องของระบบการสะเทือนโช้คหน้า Upside Down นะครับจาก เค วาย บี แล้วก็ด้านหลังที่เป็น Monoshock ครับจะวางแบบเฉียงมาทางด้านขวาสักนิดนึง แล้วก็วางอยู่บน swing arm เลย คือตอนแรกเนี่ย ผมคาดว่าระบบการสะเทือนทางด้านหลังมันน่าจะติดแข็งมากกว่านี้ แต่พอเราขี่จริงๆ เวลาเจอพวก bumping หรือรอยต่ออะไรพวกนี้ครับ ผมจะเป็นคนแบบติดแบบยืนขึ้นนะครับ ยกก้นอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกถึงแรงกระแทก แต่ตัวเนี้ยทำได้ดีครับ เรื่องของการซับแรงมันไม่ได้แข็งมากนะ แม้จะไม่มีตัวกระเดื่องทดแรงก็ตามครับ ส่วนด้านหน้า upside down อันนี้เรื่องของความหนืด เวลาเราเบรกหนักๆอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันทำได้เหมาะสมอยู่แล้วครับ เรื่องของระบบการสะเทือนเนี่ยไม่มีปัญหาเลย และนอกจากนั้นตัวระบบเบรกของเขาครับ คือดูเผินๆเนี่ยมันเหมือนเดิมก็คือใช้จานดิสเดี่ยวทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ จานดิสเดี่ยวเหมือนกัน แล้วก็คาลิเปอร์ สี่ pot จาก Brembo เช่นเดียวกัน แต่รู้สึกว่าขนาดจานทางด้านหน้าเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงครับ ขยับขึ้นมาอยู่ที่ สามร้อยสามสิบมิลลิเมตรครับ จุดนี้ ทำให้เรื่องของการเบรกเนี่ยสำหรับผมเองผมว่ามันเพียงพอแล้วนะ อาจจะไม่ต้องไป twin หาแบบพวก twin disc อะไรขนาดนั้นครับ เพราะตัวแม่ปั๊มด้านบนมันนะครับที่เป็นปั๊มเหลี่ยมเป็นของ Brembo ด้วยอยู่แล้ว สามารถปรับหมุนในเรื่องของระยะการเบรกได้ด้วยครับ แล้วเราสามารถแบบไล่น้ำหนักเบรกลงได้นะครับ ถ้าต้องการแบบเบรกหนักแรงๆก็กำมับเดียวก็อยู่นะครับสำหรับตัวระบบเบรกที่ให้มาของ Scrambler คันนี้ เอาเป็นว่าสรุปโดยภาพรวมแล้วเนี่ยกับการได้มาทดสอบ All New Scrambler ครับที่เรียกว่าเป็น Next Gen Scrambler ของทาง Ducati ถือว่าเป็นรถที่ขี่ได้สนุกพอสมควรเลย หลายคนอาจจะมองว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ถือเป็นมาตรฐานของรถยุโรปสมัยใหม่แล้ว ซึ่งผมก็เห็นด้วยแหละครับ แต่การที่เขาเปลี่ยนในเรื่องของเฟรม subframe อะไรต่างๆ ที่รีดน้ำหนักลงไปได้ถึง สี่ กิโลกรัม อันนี้ทำให้ character รถเดิมครับ ที่มันดูจะขี่ยากสักนิดนึง แล้วก็มีความดิบสักหน่อยครับ คันนี้ใช้แบบ Ride by Wire มันก็ทำให้สามารถควบคุมคันเร่งได้ smooth ยิ่งขึ้น และเรื่องของการพลิก control รถต่างๆ อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีงามมากๆ ผมขี่ได้อย่างสนุกสนานจริงๆครับ ที่บาเลนเซียวันนี้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทาง Ducati สำหรับทริปที่มาทดสอบในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับการเปิดตัวในประเทศไทยเนี่ยครับจากข้อมูลที่ได้มาก็จะประมาณเดือน เก้า นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่าจะได้ on เมื่อไหร่ เพราะว่าเรามีเรื่องของ embargo เข้ามาเกี่ยวครับ และเดี๋ยวราคายังไงก็ฝากรอติดตามที่ Channel MotoRival ของเรากันอีกครั้งหนึ่งครับ ว่ามันจะมีราคาอะไรกันบ้าง เพราะว่าวันนี้ฮะเราได้ test กันเฉพาะตัวรุ่น Icon ที่ถือว่าเป็นตัวมาตรฐานครับ รุ่นเริ่มต้นของทาง Ducati เพียงเท่านั้นครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากติดตามที่ Channel MotoRival ของเรารวมไปถึงตัว facebook dot com slash MotoRival ไว้ด้วย วันนี้ผมพลครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ